สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์วัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ก็ได้นำวัตถุ มงคล มารีวิว ลงคลิปสั้นๆให้ทุกท่านที่รักและศรัทธาในวัตถุมงคลของครูอาจารย์ได้รับชมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้นำ มีดเป็นมีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลเป็นมีดปากกานะคะเป็นด้ามงา ฝักไม้ เก่าบ้านๆเก่าเดิมๆมารีวิวให้ได้ชมกัน ดูนะคะเล่มนี้ก็จะความยาวรวมด้ามฝัก สี่นิ้ว เฉพาะใบก็สองนิ้วครึ่งมาให้ได้ชมกันนะคะ ก็เข้ามารับชมกันดูพิจารณากันไปนะคะ กับมีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล เก่าเดิมๆ ไป จานตรงกลั่นก็จะแน่นนะคะ แน่นจะเป็นด้ามงา ความเก่าความเป็นธรรมชาติก็จะมีความแตก ของงา จานตรงกลั่นก็จะแน่น ใบมีดก็จะ เก่า สนิมขึ้นตามกาลเวลา พิจารณากันไปนะคะ ใบมีดก็จะเป็นลายเปลวเพลิง สันมีดก็จะเป็นสไตล์หลวงพ่อรุ่งก็จะมีตะกรุดฝังอยู่ เป็นตะกรุดโทน ความเก่า ความเป็นธรรมชาติสนิมขึ้นคราบไข่ขึ้นนะคะตรงกลั่น เป็นมีดปากกาหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะคะเล่มนี้ เก่าเดิมๆเก่าบ้านๆ เล็กจิ๋วพกพาง่ายพกพาสะดวก เอามาให้ชมเอามาให้พิจารณาดู ความเก่าความเป็นธรรมชาติ ท่านที่มีใจรักใจศรัทธา ในวัตถุมงคลของ ครูอาจารย์ ก็ สนใจก็ทักทายเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมได้นะคะ หรือแอดไลน์เข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิการนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสได้นำมาให้ทุกท่านได้รับชมกัน กับมีดปากกาหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล เล็กจิ๋วพกพาสะดวก ความเก่าความเข้มขลัง ชมกันไปพิจารณากันไป ถูกใจยังไงก็ทักทายเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมได้ หรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิการค่ะ ท้ายนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไปด้วยนะคะ รุจิการวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ ค่ะ